Hi ทุกคน welcome สู่ mini vlog
Sorry เอาใหม่ สวัสดีทุกคน
Welcome สู่ mini vlog
อ้าวแล้วแย่ทำไมอ่ะ
วันนี้เราจะไปไหนกัน
เอาใหม่ สวัสดีทุกคน นี่ไม่ใช่ Vlog Week แต่ว่า อุ้ยมันคือ สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับฟาโรส และนี่คือไกลบ้าน <laughs> บ้านกูอยู่นี่ เราจะไปกันที่
เราจะไปกันที่ Impact เมืองทองทุกคน Goal ของเราก็คือจะต้องไปถ่ายรูป กี่วิชา
สอง
สองเองเหรอ
ใช่หรอ
สี่วิชาทุกคน
ฟิสิกส์ใช่ใน classroom ไม่ใช่ในฟอร์มอะ
ก็คือมีชีวะ เคมี วิทย์โลก แล้วก็ฟิสิกส์ ฟิสิกส์เขากำหนดโจทย์มาว่าต้องเป็นกฎของนิวตันกับสมดุลกล อย่าเออใช่ใช่ทุกคนเจอกัน กินอะไรครับ กินอะไรครับ
ไก่
เย้กินอะไร
วันนี้เบบี้
มองไม่เห็นเลยเลยอะบิวกินอะไร
วันนี้เบบี้กินผัดซีอิ๊ว
เราก็กินไก่เหมือนกันทุกคน ไก่แดง ไก่แดงที่ไม่ใช่ไก่ย่าง
เออได้
นี่เลยเออไก่แดงสุดยอด ทุกคนเราถึงที่ Impact แล้วทุกคน เดี๋ยวเราต้องรออีกประมาณ 2 ชั่วโมงทุกคนเราถึงจะได้เข้าไป
เราได้รับ quest มาด้วยนะ
พูดไปแล้ว
ทยอยลุกขึ้นยืนรอเพื่อนด้านหน้าที่กำลังติดสติกเกอร์ได้ไหมลูก เสร็จแล้วจะได้เดินเข้าด้านหน้าได้
อ้าวทุกคนจะได้ไปแล้วทุกคน ดีใจด้วย
ก็เราก็กำลังจะเตรียมไปแล้วก็ไม่รู้ว่ารัดคิวหรืออะไร แต่เราก็กำลังจะได้เข้าไปแล้ว
ทำไมอยู่ ไปกันทุกคน
ฮัลโหลทุกคนก็คืออันนี้คะเราอยู่ในช่องลูน่าของอะไรไม่รู้ของอีเกมอ่ะสักอันอ่ะ เจ๊ก่อนเลยอ่ะอีดอก เขามี prop ก็คือ
influ
เออกู influ เกินอันนี้
ตัว influ มาก
เราจะเอาไปให้อีเกม
เอาไปให้ข้างในก็ได้
แล้วก็ถือแบบ influ มาก
กำลังเดินเข้ามากูกำลังรอ
เราเดินเข้าก่อน เราเดินเข้าก่อน ไม่หมายถึงว่ามันหมายถึงอะไรกฎข้อแรก
เออแรงที่มาปะทะกัน เช่นแรงหนึ่งมาแรง
แล้วอะไรสอง
ซิกมา F เท่ากับ ma มันมีการแบบ ถ้าจะไม่ผิดนะเขาต้องสั่งได้
อันนี้ก็ อันนี้ไม่ใช่ ข้อสอง
ใช่
ซิกมา F กับ A ก็ถ้ามีความเร่งปะ
ก็คือวัตถุมีความเร่ง อันนี้คนเอาเลย
อ้าวอะไรมาถึงความเร่งอะไรอะ
วัตถุมีความเร่งถ้าวัตถุไม่มีความเร่งก็คือวัตถุจะไม่มีความเร็วหรือเป็นความเร็วแบบคงที่อันนี้
อยู่นี่ แต่ว่านี่เป็นข้อสอบใช่ปะ
น่าจะเป็นข้อสอบ
เอาไปละ
ถ้าเท่ากับศูนย์ก็คือวัตถุจะไม่
ก็ทุกคนเขาให้เข้าได้เลยใช่ไหม Oh my gosh เหมือน
รู้สึกเวียนหัว ไม่ใช่กูเวียนหัวจริง
What is this Jellyfish อะไรอ่ะ ทำไมกล้องเบลอจังอ่ะ
เช็ดเลนยัง
เสร็จแล้ว คือเมื่อกี้ทุกคนคือ เดี๋ยวเขาเช็ดใหม่
ว่ารักแค่
คือเมื่อกี้เข้าไปคือล้ม ขอดูหน่อยได้ปะ โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์ได้ปะ
ทุกคนรูปสวยมาก
จะลงไอจีปะ
ลง
เดี๋ยวแปะให้
แปะไอจีให้ด้วย ปิ๊ง
เย้คือเมื่อกี้ลุงแบบลุงกับเราคือจะล้มแล้วอะเมื่อกี้เข้าไปอะ
มันเวียนหัวมากทุกคนก็จริงๆอ่ะการที่เราจะทำให้มันไม่เวียนหัวก็คือการที่เราต้องโฟกัสกับจุดจุดหนึ่งมาทำให้เราอ่ะไม่เวียนหัว
เราหลับตาเราก็จะล้ม
นั่นแหละมันจะช่วยให้เราไม่เวียนหัวนะทุกคน
ไปหาที่นั่งก่อน แต่
ตอนนี้เราจะไปหาที่นั่งกันนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปส่ง assignment ทั้งหมดแล้วก็ไปเดินเล่นกันไป
ไป
อิจฉาอะไร
เปล่าไม่มีอะไร
จะหายปะ
ยกเว้นจะมีคนมาเตะ
ลุงเขาทำอะไรกัน
เขาเทรดดีกันอยู่
ก็เราถ่ายรูปเพจดีกันอยู่
ต่อไปจะเป็นเรา
นี่ทุกคนตากล้องถ่ายรูปเพื่อนประจำห้อง เกือบแล้ว ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองมาถ่ายเป็นไกด์บ้านกัน สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับ Faros และนี่คือไกด์บ้าน วันนี้เรามากันที่ Impact เมืองทองธานี อยู่กันที่บูธ Science Image of Science วิจิตรวิจัย
วิจิตร
วิจิตร Lens
แรง
และตอนนี้นะคนเราอยู่กับภาพโมนาลิซา เราอยู่กับรูปอะไรทุกคน เขาชื่อว่าFlip the World คือเขาบอกว่าอะไรครับ
บอกว่า เที่ยวทะเลหน้าร้อนหาความสุขแบบนั้น ก็คือว่าพลิกโลก
หา
ประมาณนั้น
ทุกคนอ่านเอานะทุกคนไกลบ้านแบบ short note บ๊ายบาย เจอกันไกลบ้านเทปหน้าเราจะไปที่ไหน รอดูได้นะทุกคน ลง ซูซูซูเปโนวา ต่อ น้อยอ่ะเรากำลังทำอะไรอยู่อะ ลงมาเปิดผู้ชายใส่เราทำไม
เอาแล้วดมด้วยเหรอ
มีดมด้วยเหรอ คืออะไร
คือมันตื่นเต้น
ไงบ้าง
ก็คืออะไรวะ
เอ้า ไม่เราว่ามันไม่น่า
สีผสมอาหาร
ใช่มันคือสีผสมอาหาร
แต่อันเนี้ยไม่ใช่สีผสมอาหาร
แอลกอฮอล์ คิดว่า
เป็ดไหนไก่ถามอ่ะ
Welcome back ทุกคนหลังจากที่เราไปเดินแล้วก็
เหนื่อยมาก
อย่าแล้วก็ไปซื้อของมากมาย คือตอนนี้เราได้สิ่งนี้มาทุกคน มองไม่เห็น เออ
ไม่เพิร์ไม่ได้
เพิร์ดไม่มีผม
ไม่มีผม
อ๋อไม่มีผมไม่ติดไม่ได้เหรอ
ใช่มันเป็นติดกิฟไง แต่ทุกคนเราก็เลยมานั่งชิลกันอยู่
ทีมหาย
อ้าว
จะอยู่ด้วยกัน และฉันในฝัน